ปิดเน็ตไหม
เกิดขึ้น กำหนดเงื่อนไข KR มากกว่า
ปิดเน็ตไหม
1 มากๆ
ไม่ ปิดแล้ว
แล้วถ้าเราลองไปสังเกตในโปรแกรม CST นะ ใน pattern 3D pattern น่ะ มันจะมีเงื่อนไข KR มากกว่า 1 มาก ๆ อยู่ นั่นแหละ เป็นเงื่อนไขที่เราดู radiation pattern ที่ระยะ far field นะครับ
อืม
ลองไปสังเกตดูนะ อยู่ตรง
แปลว่าอะไร
บล็อกด้านข้างที่มันมี ประสิทธิภาพ มี directivity มี total efficiency มี frequency พวกนั้นนะครับ ในบล็อกของ 3D pattern นะครับ มันจะมีเงื่อนไขนี้กำหนดอยู่นะ เป็น output นะครับ ลองสังเกตดูนะ โปรแกรมมันก็ใช้เงื่อนไขนี้นะครับ ทีนี้เราก็เอา KR มากกว่า 1 มากๆ ไปใส่ในสมการใช่ไหมครับ ใส่ในสมการ แล้วก็จะได้สมการผลลัพธ์ออกมานะครับ ดังนี้นะครับ เราลองเอา KR มากกว่า 1 มาก ๆ ไปลองแทนดูนะครับ ก็จะได้มันเหลือสมการสนามไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็กนะครับ สนามไฟฟ้าเนี่ย เหลือนะครับ E theta นะครับ สนามแม่เหล็ก เหลือเป็นมุม H phi นะครับ ส่วนพิกัดเนาะพิกัดทรงกลมคือ R theta phi นะครับ R ในพิกัด R ที่เหลือเนี่ยไม่มีนะครับ ไม่มีสนามไฟฟ้าหรือสนามแม่เหล็กนะครับ เกิดขึ้น ใน พิกัด R นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรดี เพราะว่ามันเป็นทิศทางที่ R คือทิศทางที่คลื่นมัน radiate ออกไปใช่ไหม นะครับ เวลาคลื่น radiate ออกไปเนี่ยนะครับ สนามไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็กโหมด TEM โหมดจำได้ไหม เวลาคลื่นเดินทางออกไปมันก็จะเป็นสนามไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็ก ไปพร้อมๆกัน นะครับ ซึ่งมันจะตัดขวาง กับทิศทางการเดินทางของคลื่นนะครับ เพราะฉะนั้นพิกัด R ก็คือพิกัดของรัศมีที่มันพุ่งออกไปอ่ะ มันก็เหมือนทิศทางการเดินทางของคลื่นนะครับ ตัวสนามไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็กมันก็เลยไม่เกิดขึ้นในทิศทางนั้นนะครับ โอเคนะครับ เราได้สนามไฟฟ้ากับสนามแม่เหล็กมา2สมการนะครับ เราไปลองใส่ในแผนภาพดูนะครับ เป็นบวกเดียวนะครับ ลบเดียว บวก imaginary แล้วก็ลบ imaginary นะครับ จะเห็นว่าตัวสมการที่ได้นะครับ มันจะเป็น imaginary เนาะนะครับ เป็นบวก สนามไฟฟ้า กับสนามแม่เหล็กนะครับอาจารย์ใช้คนละสี ตัวที่อยู่บนนะครับก็เป็น e theta นะครับ ตัวที่อยู่นะครับ amplitude ที่มันน้อยลงมาหน่อยเนี่ยนะครับก็คือเป็น h phi เป็น h phi นะครับ เห็นไหมตอนนี้มันอยู่ นะครับมันมีเฟสเดียวกันแล้วนะครับ เฟสเดียวกันแล้วมันก็เกิดการ radiate นะครับเป็น power ออกไปนะครับ เห็นไหม นะครับอันนี้คือในส่วนของสนามระยะ far field นะครับ สนามระยะ far field นะครับ ทีนี้ เราลองสังเกตดูนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรา คำนวณใส่เงื่อนไขนี้เข้าไปแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าสนามไฟฟ้ามันอยู่มุมเซตาแล้ว สนามแม่เหล็ก มันจะไม่อยู่ในมุมเดียวกันนะครับมันจะอยู่อีกมุมหนึ่งนะครับก็คือมุมไฟ นะครับ มันจะตั้งฉากกันนะครับ ถ้าเราวาด TEM mode อีกรอบ x y